ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ เอาละครับขึ้นเดือนใหม่อีกแล้วนะ มันดันมีแพ็ค Cookie Run Kingdom ที่เราสามารถเติมเพิ่มได้อีก โอ้ยโดนอีกแล้วนะครับเพื่อที่จะ ล่าน้องคุกกี้อีกสองตัวที่ผมยังขาดอยู่นะครับน้องคุกกี้ธาตุปกติอีกสองตัวที่ผมยังขาดอยู่นั่นก็คือน้องคุกกี้วานิลานะครับที่เป็นห้าดาวนะก็จะยังขาดตัวที่เป็น ธาตุไฟและก็ธาตุน้ำนั่นเองสองตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสี่ดาวเนี่ยมาร์แลนด์เนี่ยยังขาดธาตุมืดกับธาตุแสงเอสเปรสโซ่ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมนะสำหรับวันนี้นะครับเนี่ยก็ปั้นไว้หลายตัวเลยนะครับที่คิดว่าน่าจะเล่นสนุกอะไรอย่างนี้นะครับก็เนี่ยพวกมาร์แลนด์พวกอะไรก็ลองปั้น up level เอาไว้สนุกสนุกนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำพิธีกันก่อนดีไหมนะครับเราทำพิธีกันก่อนนะครับอ่าก็เดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวคุกกี้เนี่ยมา up level กันนะครับเนี่ยก็คือเอาไอ้เจ้าพวกวอตัวเลนโบมอนอะไรพวกนี้เอามาเคลียร์ช่องเอาไว้นะครับแล้วก็อ่ะเอาไว้อ่าเพื่อทำเพื่อความสบายใจนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าไอ้ rate มันจะดีขึ้นหรืออะไรหรอก <laughs> ทำเป็นพิธีเท่านั้นเองแหละนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้อะไรดีๆไหมรอบนี้นะครับจาก scroll คุกกี้สี่ใบแล้วก็ scroll ส้มหนึ่งร้อยใบนะครับ มา ไปโลดอืมปึ๊บ ไปตึ๊ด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 แอบค่อยๆเพิ่มรีเวลเข้าไปนะครับตึ๊ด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 แอบ ตึ๊ดชึบแอบไปเลยนะครับ โฮลี่เบอร์รี่ก็อิ่มเอมสุขสันต์กันแล้วเราก็ไปเปิด scroll กันเลยนะครับไปปึ๊บ อ่าทำการล้างกงล้างเกลือเสร็จแล้วเริ่มจาก scroll ส้มมันก่อนหนึ่งร้อยใบก็แล้วกันนะครับโอ้โหมาถึงผ่าสวยเลยนะไปแล้วเราก็มีพวกปีกพวกอะไรพร้อมแล้วนะ นี่ครับก็เอ้ยชึบปึ๊บมี Blessing Summon เรียบร้อย Blessing ช่วยนำเราสู่คุกกี้วานิลาทีเถอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่าเป็นลูกคุกกี้นี่ก็แปลว่าเราไม่เจอน้องคุกกี้ จาก Cookie Run Kingdom นะฮะ ขอวานิลา ธาตุไหนก็ได้สักตัวหนึ่งขอน้ำหรือไฟขอไม่ซ้ำนะอ่ามาแล้วนะครับได้ไหม เบยเอ้ยได้จริงด้วยโอ้โหโฮลี่เบอร์รี่ซ้ำไม่น่าพูดเลยให้ตายเถอะ <laughs> โฮลี่เบอร์รี่ตัวที่สองโอ้เริ่มยากแล้วนะให้ตายเถอะนี่เราจะต้องเอาโฮลี่เบอร์รี่ตัวที่สองนี่ไปย่อยเหรอเนี่ยอ๋อเจ็บปวดเหลือเกินนะครับอ่ะ เอาโฮลี่เบอร์รี่ตัวที่สองไปย่อยนะอ่ะแต่ว่าก็ถือว่าอ่ะได้ตามเป้าหมายเรียกว่าได้ตามเป้าหมายดีไหมได้ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไม่ใช่เป้าหมายหรอก <laughs> ผิดจากเป้าหมายเป้าหมายของเราคือเราอยากเราอยากจะได้ตัวที่ไม่ซ้ำนะอ่าได้หนึ่งตัวนะครับก็ โชคดีไปเปิดยี่สิบใบแรกเราได้ไปแล้วนะอ่าแต่ว่าก็ซ้ำก็ไปต่อนะครับ เอ โฮลี่เบอร์รี่ เออ เออ ดันได้ซ้ำอีกนี่ อยากจะร้องนะ โอ้ย ช่วยเรียกเพื่อนมาหน่อยสิแล้ว น้อง วานิลาธาตุน้ำธาตุอ่าธาตุไฟ ช่วยกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ มาหาลุงอูหน่อยนะจ๊ะ น้องๆคุกกี้ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย มาเร็ว เร็วเข้า โอ้โห เงียบฉี่เลย ช่วยกันหน่อยเร็ว มาหาลุงหน่อยเร็ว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 ลุงจะได้ กลับบ้านไปอย่างมีความสุข ไม่ต้องมาตามหาพวกหนูอีกแล้ว อือหือ เพราะว่าพอหมดจากช่วง collab เสร็จแล้วเราก็จะไม่มีโอกาสในการที่จะได้ monster ที่เป็น skin collaboration อีกแล้วนะครับ อืม อ่า ฮึบฮึบฮึบสามสองด้วยนะฮะ นี่ฮะ โอ้ ไม่ผ่านเลย <laughs> กลายเป็นว่าพอถึงอย่างนี้เงียบฉี่เลยนะ เราอะฮะ เออ เรานี่เงียบฉี่จริงๆเลยนะ คือมาแล้วก็โหเงียบหายเลย ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องคุกกี้ไม่มาเลย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ น้องคุกกี้ไปไหนเอ่ย เล่นตัวจริงนะเราเนี่ยฮะ โห เร็วมากนะครับ ที่เร็วนี่คือ scroll เนี่ยหมดไปเร็วมากเลยนะ เนี่ยคือแบบเวลาไม่มาก็จะไม่มาเลย โอเค มีมาร์ทแลนด์ผมมาหนึ่งตัวไป หก ห้า สี่ สาม โอ้โห สอง หนึ่ง หมดแล้ว อ่ะ มีคุก มี scroll คุกกี้อยู่นะครับผม เอ้ย ให้ตายเถอะ อ่ะ จับแวะ จับแวะ อ่ะ ธาตุแสง ธาตุมืดนะ มาหา ป๋าหน่อยสิ ปั๊บ มา เฮ้ย ปัง โอ้โห มาร์ทแลนด์อีกแล้ว มาร์ทแลนด์กับเอสเพรสโซ่นี่มันมาเยอะมากเลยนะ เริ่มท้อนะครับ มาร์ทแลนด์กับเอสเพรสโซ่อย่างนั้นน่ะเหรอ อืม อีกแล้ว เอสเพรสโซ่ธาตุอะไรเนี่ย ธาตุน้ำมีอีกแล้วอะ เนี่ยแล้วสีมันมืดๆด้วยนะ โอ้ เอสเพรสโซ่ธาตุน้ำนะครับ เนี่ยถ้าเราดู rate ใช่ไหม rate ของแสงมืดก็ไม่ได้ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ เนี่ย เนี่ยครับผม เนี่ย Cookie Run Kingdom Score เห็นไหม เนี่ยก็โอกาสที่จะได้เนี่ย Attribute Rate นะ Default สี่ดาวก็เนี่ย โอกาสที่ได้สี่ดาวแล้วก็ อ่าเป็นธาตุแสงมืดก็อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ผมยังไม่ได้เลยนะ ที่ผมได้มาแต่มาร์ทแลนด์สามธาตุอะไรเงี้ย เอออีกแล้ว มาร์ทแลนด์ เอ๊ะ อันนี้แสงปะไม่ใช่ลมนี่ เออ สาธุ มาร์ทแลนด์คุกกี้ธาตุลมอีกแล้ว ได้มาแล้วหลายตัวเหลือเกิน เออดีๆหน่อย โอ้โห มาร์ทแลนด์ไฟ เลิกเลิกเลิกนะครับ อันนี้มัน scam scroll ชัดๆนะ โดนมาครบหมดทุกอันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการเปิด scroll นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามีเศษๆอยู่ตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้มาเปิดกันหน่อยละกันสิบกว่าใบเนาะ เออ เรียบร้อยนะครับ โดน โดน scam อ่า โดน อ่า โดน Cookie Run Kingdom scroll scam เข้าไป <laughs> จริงๆก็บอก scam ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า rate หนึ่งร้อยใบเนี่ยก็ได้ได้อ่า Holly Berry มาหนึ่งใบด้วยนะก็ได้ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แบบโอเค ถือว่าโชคดีแล้วกันนะครับ อืม ก็นี่แหละครับ ใครที่จะเติมอ่า scroll นะครับผมก็สามารถเติมได้ที่ Powerpay นะครับ เติมถูกเติมไวบริการดีนะครับผมก็สามารถมาเติมกันได้เลยในลิงก์ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย อือเรียบร้อยไม่ได้